โอ้ยเปิดน้ำ
เปิดน้ำพ่อจะเปิดน้ำนี่พ่อเปิดน้ำแล้วทำไมรถนั่งอยู่เองแรงแบบนั้นล่ะพ่อ
โอ้มันอยากเล่นน้ำดา
อยากเล่นน้ำดาอยากเล่นนะ
ลาลาทำไมเจ้าขึ้นได้
ไม่รู้แล้วแต่มันอยากเล่นน้ำก็ต้องเอามันลงน้ำเอง
อยากเล่นน้ำก็เลยเอาลงน้ำมาซะ
แล้วเราบอกเมื่อกี้บอกว่าทำไงขึ้นทำไงนะ
ดันไปเฉยไหมมันลง
แม่ก็รถทำไมพ่อว่าจะให้แม่พักไว้ให้
ไม่ แม่กับแม่กับลูกเนาะก็คนละขางเนาะหนูนึกสภาพ
แล้วทำไงแม่ทำไงแม่จะต้านทานน้ำหนักได้
แล้วดูรถเนาะ รถมันก็นักคันอยู่นะ ประมาณตันกว่าได้ ถึงไหม
ตันกว่าเองแล้วตัวแม่แค่ห้าสิบกิโลทำไมแม่จะพักอยู่ก็นี่
ลูกอีกห้าสิบโลเป็นร้อยโล
ฮะ เขาห้าสิบโลทำไมจะดันดันรถพี่อยู่
ดูหน้าตา หน้าตาคนทำ
ดันไปนี่ใช่ไหม
เอามาลังคา
ดันบนหลังคา
เออ
นี่นะ
เออ การล่มไม่เฉยเนี่ย
กันลมเฉยๆอ๋อแล้วถอย อ๋อแล้วพ่อจะถอยลง
ใช่
แล้วขอถามขอสัมผัสนะคะว่า
ไหวไหม
คุณพ่อจีขึ้นคันแทนาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นตรงนี้
อ๋ออ้าวขึ้นตรงนู้นแล้วทำไมมาตรงนี้
ถอยหลังมาจะลงดิ่งนี้นี่จะลงไปดิ
อ๋อถอยลงมาจะลงนี่นี่
ถอยหลังมาถอยหลังให้ดูใช่ไหมเลยตกกัน
ถอยหลัง
ไม่ดูนี่น้องไหลลง
แท
อ๋อ
มาตกกันแท
ถอยหลัง อ๋อ มันถอย มันตกเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อแต่งตัวก่อนเด้อ
สติสตัง
บ่อยพักเลย
ต้องสองลาที่เด็ก
ไม่น่าอยู่วะนุ่น
เฮ้ยจะพักถ้าต้องพักในน้ำเนื้อเนาะถ้าตักในน้ำมันจะ
พี่ว่า
บอยพักล่าง
ทางหลังคาน่ะ
หลังคาหลังคา
ทางนั้นบ่
แบบพับคล้องไว้ซื้อน่ะ
มาอ่ะปกครองไปเฉย
ต้นต้นไม่ยุ่งต้น
ที่ต้นต้องอยู่ตรงนี้เอง
บอยต้นต้องอยู่ตรงแข็งๆนี่
แข็ง
ต้นนี้ข้านแข็ง
เออ เออแรงดีนะนี่อ่าอ่ะเข้าไปเข้าไป แม่ตัวเองต้องคำกล้วยแม่ตัวเองคำรถเอง
ลงมือ
เดี๋ยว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 
มันเรื่อย
คำกล้วย
เออเดินหนาลูกเด้อ
เดินมาเด้อ
เดินหน้ามาสิ
เดิน เดินมา
ลงเลย
เดินมาไปไปไอ้ปุ๊บรอลอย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 
ร้อยไปรถ
เออน่ะทำได้คือกันเรื่องเนาะ สภาพ
เบิร์ดแล้วพ่ออันนี้เขาให้มาช่วยดันไม่ใช่นี่โอ แต่ละคนเนอกถือจอบถือเสียมโอทำคันเทนาให้พม
เอาสเล่งมันน่าจะไปต่อขึ้นไปชุดไหนกล้วย
ปะนายย่างเองวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย